ท่านผู้ฟังรายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณพบกับท่านผู้ฟัง เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นเสียงอ่านปริศนาธรรม หรือโกอานนะครับ วลีธรรมเพื่อ กระตุกจิตแบบเซนนะครับ วลีธรรมเพื่อกระตุกจิตแบบเซน วันนี้ก็เป็นตอนที่ ยี่สิบหก นะครับ ต่อจากตอนที่ ยี่สิบห้า เมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ก็คงยังเป็นการอ่าน ครั้งละ ห้า ข้อหรือ หก ข้อนะครับ วันนี้ก็จะเริ่มต้น ด้วยข้อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ชื่อว่าเปิดตาขึ้น เพื่อเห็นแจ้งพุทธธรรมนะครับ ตอนที่หนึ่ง เปิดตาขึ้น เพื่อเห็นแจ้งพุทธธรรมตอนที่หนึ่งนะครับ เมื่อถูกทำให้หลงรักโดยอารมณ์อันยั่วยวน และปิดกั้นตัวเองเสียจากแสงสว่างของตัวเอง ด้วยเหตุนี้ด้วยเหตุอันนี้ โทษครับด้วยเหตุอันนั้นเวไนยสัตว์ทั้งปวง ซึ่งระทมทุกข์อยู่เพราะอารมณ์ภายนอก และความเร่าร้อนอยู่กับอารมณ์ภายใน จึงตกเป็นเสมือนทาสแห่งตัณหาของตนเอง เมื่อทรงเห็นเหตุการณ์เช่นนี้ พระสาคยมุนีหรือพระสมณโคดม ผู้เป็นพระพุทธเจ้าของเรา จึงได้ทรงลุกออกจากบัลลังก์ สมาธิ เพื่อเล้าใจเวไนยสัตว์ทั้งหลายบนโลกด้วยพระโอวาทหรือด้วยหลักธรรมคำสอน อันเป็นเครื่องกระตุ้นมีประมาณการต่างๆนี่คือข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ ข้อที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดชื่อว่าเปิดตาขึ้น เพื่อเห็นแจ้ง พุทธธรรมนะครับ ต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบ ก็คงยังใช้ชื่อหัวเดิมนะครับหัวเรื่องเดิมคือเปิดตาขึ้น เพื่อเห็นแจ้งพุทธธรรมตอนที่สองนะครับ ตอนที่ตอนที่สอง มีเนื้อหาดังนี้นะครับ พึง โทษข้อหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ เปิดตาขึ้นเพื่อเห็นแจ้งพุทธธรรมตอนที่สองมีเนื้อหาดังนี้ครับ พึงพยายามย่ำยีตัณหาของตน ด้วยการประจักษ์แจ้งชัด ต่อความไร้ลักษณะแห่งสรรพสิ่ง และพึงเว้นขาดเสียจากการแสวงหาความสุข ไม่ว่าอาจากอารมณ์ภายนอกหรืออารมณ์ภายใน เพื่อว่าเราจะได้เป็นผู้เสมอกันกับ พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ด้วยเหตุอันนี้เอง ข้อความในตัวพระสูตรจึงมีว่า พึงเปิดตาขึ้นเพื่อเห็นแจ้งพุทธธรรม หมายถึงความเห็นแจ้งต่อสภาวธรรมแห่งธรรมชาติเดิมแท้ ของสรรพสิ่ง นี่คือข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ เปิดตาขึ้นเพื่อเห็นแจ้งพุทธธรรมตอนที่สองนะครับ อืม ก็คงจะไม่ต้องอธิบายขยายความหรือคงหรือไม่ต้อง เพิ่มเติมรายละเอียดอะไรอีกแล้วนะครับเพราะคงไม่มีอะไรที่จะ ยากต่อการเข้าใจและไม่มีอะไรที่เป็นคำศัพท์ ที่ลึกซึ้งนะครับเป็นภาษาพื้นๆนะครับ เอ่อเพียงแต่ว่าท่านต้องเป็นผู้มีปัญญาญาณด้วยนะครับ ถ้ายังเป็นผู้มืดบอดอยู่ก็คงเข้าใจไม่ได้นะครับ ก็มีใครช่วยใครได้ให้เข้าใจนะครับท่านต้องเข้าใจเอาเองนะครับ ต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด การบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เมื่อใด บรรลุถึงขั้นสูงสุดคืออนุตตรสัมโพธิญาณ ก็จะ พบด้วยจิตของเราเองว่า สิ่งที่เรียกกันว่าขั้นสูงสุด หรืออนุตตรสัมโพธิสัมมาสัมโพธิญาณนั้น ก็ไม่ได้มีอยู่อย่างแท้จริงแต่อย่างใดเลย เมื่อใดรู้สึกเห็นด้วยในข้อที่ว่า เราเองผู้เดียวที่เป็นเจ้าของสิ่งอันสูงค่าเหล่านี้ และสิ่งเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับการจัดการ และการกระทำของเราเองล้วนๆคือการเปลื้องตัวออกมาเสียได้ จากการคิดปรุงแต่งนึกเดาเอาเองว่า สิ่งเหล่านี้เป็นของคนนั้นหรือเป็นของคนนี้ หรือว่ามันอยู่ที่การกระทำของคนนั้นหรือคนนี้ เมื่อนั้นแหละเราจึงเราก็จะได้ชื่อว่านำเดินการสาธยายพระสูตรอย่างถูกวิธีการวิธีทางนะครับ นี่คือข้อที่ร้อย สามสิบเอ็ดการบรรลุอนุตตรสัมโพธิญาณนะครับ เมื่อใดถึงขั้นสูงสุดคืออนุตตรสัมโพธิญาณก็จะพบด้วยจิตของเราเองว่าสิ่งที่เรียกว่าขั้นสูงสุดหรืออนุตตร สัมมาสัมโพธิญาณนั้นก็ไม่ได้มีอยู่อย่างแท้จริงแต่อย่างใดเลย เป็นแต่เพียงสักแต่ว่าบรรลุ ขั้นสูงสุดเท่านั้นเองนะครับ นะครับ เอาละครับก็ขอผ่านข้อหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับการบรรลุอนุตตรสัมโพธิญาณ ต่อไปข้อสามร้อยโทษครับข้อหนึ่งร้อยสามสิบสองครับ ข้อหนึ่งร้อยสามสิบสาม สามสิบสองนะครับ ชื่อว่ามรรควิธีหลุดพ้นจากความหลงผิด มรรควิธีหลุดพ้นจากความหลงผิดนะครับข้อหนึ่งร้อยสามสิบสอง กายทั้งสองมิ โทษครับกายทั้งสองมีอยู่แล้วในจิตเดิมแท้ของเรา กายทั้งสามนะครับไม่ใช่ทั้งสองกายทั้งสามมีอยู่แล้ว ในจิตเดิมแท้ของเรา เพราะการงอกงาม ของจิตเดิมแท้ปรัชญาทั้งสี่จึงปรากฏตัว เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็ไม่ต้อง หลับตาหรืออุดหู เพื่อหลีกอารมณ์ภายนอก เราก็สามารถเข้าถึงพุทธภาวะแห่งจิตได้ โดยเผชิญหน้ากับ สภาวะอารมณ์ทั้งหลาย ทั้งภายในและภายนอก เมื่อมีผู้ใดอธิบายแก่เรา อย่างเปิดเผย จนเห็นเองเช่นนี้แล้ว จงเชื่ออย่างแน่วแน่เถิด ว่าเรา จะหลุดพ้นจากความหลงผิดตลอดไป อย่าไปตามคน พวกที่แสวงหาการตรัสรู้ จากภายนอกกายและจิตอีกต่อไป เพราะคนพวกนี้พูดถึงโพธิจิตอย่างพร่ำเพรื่อแต่เขาก็ยังไม่เคยรู้และไม่เคยเห็นโพธิจิตแต่อย่างใดนะครับ เอาละครับนี่คือข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับมรรควิธีหลุดพ้น จากความหลงผิดนะครับซึ่งก็คงจะ ไม่ต้องอธิบายย้ำเลยนะครับ ต่อไปเป็นข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสามชื่อว่า สรรพสิ่งล้วนเกิดจากจิตที่คิดคำนึงที่คิดนึก ตอนที่หนึ่งนะครับข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสาม สรรพสิ่งล้วนเกิดจาก จิตที่ ข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับสรรพสิ่งล้วนเกิดจากจิตที่คิดนึกตอนที่หนึ่งนะครับ <coughs> ทุกสิ่งที่ปรากฏในจักรวาล ทุกสิ่งที่ปรากฏในจักรวาลหรือสรรพสิ่งในสามภพคือกามภพ รูปภพอรูปภพ ล้วนเกิดจากจิตที่คิดนึกปรุงแต่งทั้งสิ้น กระนั้นความคิดปรุงแต่งก็ไม่ใช่ความคิดปรุงแต่งแต่อย่างใดนะครับ ความคิดปรุงแต่งก็ไม่ใช่ความคิดปรุงแต่ง ก็ไม่ใช่เพียงสมมุติเรียกว่าความคิดปรุงแต่ง พึงเข้าใจอย่าต่อลักษณะและสภาวะแห่งสรรพสิ่งบนโลก ว่าล้วนว่างเปล่าจากสภาวะและลักษณะใดๆ พึงเข้าใจอีกว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต ล้วนถ่ายทอดและสืบทอดหลักธรรมคำสอนของพระองค์ แก่พุทธสาวกและเวไนยสัตว์ บนโลก โดยไม่ใช้มรรควิธีถ่ายทอดและสืบทอดตามความเข้าใจของผู้คนทั่วไปหากแต่ใช้ มรรควิธีจากจิตสู่จิตนะครับ นี่คือข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามหรือข้อที่ห้าสำหรับวันนี้นะครับที่ชื่อว่าสรรพสิ่ง ล้วนจาก ล้วนเกิดจากจิตที่คิดนึกตอนที่หนึ่งนะครับ เนื่องจากเกี่ยวพันกับตอนที่สองในข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่จึงขออ่านข้อหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ในวันนี้เสียด้วยนะครับ ข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ซึ่งเป็นข้อที่หก นะครับสำหรับวันนี้ชื่อว่าสรรพสิ่งล้วนเกิดจากจิต ที่คิดนึกตอนที่สองนะครับ หากองค์พุทธะทั้งหลาย ไม่ใช่รูปแบบหนึ่งใด ทั้งในการสืบทอดและถ่ายทอดหลักธรรมคำสอน ตามที่ผู้คนทั่วไปเข้าใจแล้ว ขอถามว่า องค์พุทธะทั้งหลายใช้มรรควิธีสืบทอดและถ่ายทอดจากอดีตจากจิตสู่จิตอย่างไร สิ่งที่ท่านถามนั่นแหละ คือจิต หรือความคิดปรุงแต่งของท่านเอง สิ่งที่ฉันบอกตอบนั่นแหละคือจิตที่คิดนึกปรุงแต่งของฉันเอง หมายความว่าทั้งคำถามและคำตอบล้วนเป็นความคิดปรุงแต่งทั้งสิ้น ถ้าฉันไม่คิดนึกปรุงแต่งฉันจะตอบท่านได้เลยได้อย่างไร ถ้าท่านไม่คิดปรุงแต่งท่านจะถามได้อย่างไรสรุปว่าสิ่งที่ท่านถามก็คือความคิดที่ออกมาจากจิตของท่าน นี่คือข้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ซึ่งเป็นข้อหกที่หกนะครับ มันเป็นข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับที่ผม อยากจะ นำมาเผยแพร่นะครับต่อท่านผู้ฟัง นะครับ เช่นเดิมนะครับหากท่านฟังแล้ว เกิดไม่เข้าใจหรือเกิดสงสัยสิ่งที่ผมได้อ่านหรือได้พูดนะครับ ที่เกี่ยวปริศนาธรรมหรือโกอานนะครับ ก็ขอให้โทรศัพท์ ไปคุยไปสนทนาธรรมกับผมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับเอาละครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วผมก็ขอยุติเพียงแค่นี้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ